ตอนนี้เราได้มาถึงวัดถ้ำเสือแล้วนะครับเช้านี้ อากาศดี ที่วัดถ้ำเสือเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชม ด้านบนเนี่ยไปขึ้นกระเช้า ขึ้นไปข้างบน นมัสการกราบพระกันวันนี้ ก่อนเราจะเข้ารีสอร์ท บ๊ายบายรอสักครู่ ตัวระวังไปขณะนี้หลานสาวโฟกัสกำลังวิ่งขึ้น กระไดวัดถ้ำเสือครับ ขึ้นมาแล้วแล้วก็ชะเง้อมอง ว่าโอ้ยไกลจังเปลี่ยนใจวิ่งกลับมาดีกว่าขึ้นกระเช้า กลับมาดีกว่าว่าขึ้นกระเช้า มันไกลจังเลย ไม่สำเร็จฮะเหนื่อยขึ้นกระเช้าดีกว่า ใช่ไหม นี่กระเช้านู่นขึ้นไปแล้วนู่นครับกระเช้า นี่ ตอนนี้เราได้ ขึ้นรถกระเช้าแล้วจ้า รถกระเช้า รถกระเช้ากัน เพื่อจะมา นมัสการ ที่วัดถ้ำเสือกันนะจ๊ะ ไปลงด้านซ้าย อ่าเดี๋ยวเรามาถ่ายวิวนี้กัน เป็นมันเป็นไอ้นี่เปล่ารีสอร์ทอะไร มาต่อไปเราไป ร่วมทำบุญถวายสังฆทานกันดีกว่าอ้าวหนู หนูมานี่แล้ว อ่าตุ หนูใส่เลย ใส่ไป ใส่เอามาทีเดียวสิหนูเอาอีกหนูอีก หนูเอาของเด็ก เอาอีก เออ เอาไป โอ้เอาอันนี้ ถวายถวาย ถวายพ่อแล้ว
เราว่านะโมสามจบพร้อมกันนะ
นะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ บุญกุศล อันนี้ขอมอบให้แก่เจ้ากรรมนายเวร
เอาน้ำออกมา
ทั้งหลาย ที่เคยได้ร่วงเกิน ท่าน ขอท่านอยู่ดีมีสุขด้วยเถิด สาธุ นี่หลังจากกรวดน้ำเสร็จ เขาก็เอาน้ำมารดต้นไม้ เอาไปคืนเขาลูก ที่เก่านะ แล้วออกไปเอารองเท้า
แดดร้อนมากเลย
แดดร้อนมากเลย เออเดินแล้วจ้า
แล้วจ้า
อ่า
ก็
ทำอะไรต่อเรา
มีแล้วก็ลงไปข้างล่าง
ไปข้างล่างขึ้นแล้วกระเช้าแล้วเดินเดินเอาดีกว่าวะ หรือจะขึ้นแล้วกระเช้าอีกเดินมั้งเหอะเปลี่ยนบรรยากาศ
ขึ้นกระเช้า
มันมันดีเหรอแต่นี้หัวทิ่มแล้วตอนนี้หัวก็ทิ่มลงนะ ขึ้นขากลับอ่ะขึ้นฟรี ขามาเราเสียกี่บาทนะโฟกัสค่ากระเช้าทำบุญกับทางวัดกี่บาท กี่บาทแบงค์ยี่สิบสองใบ สี่คนอ่ะ
สี่สิบ
สิบบาท ขากลับกลับฟรีนะครับ
ฟรี
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อกัน
อืมไป
ไปไหนต่อสะพานข้ามแม่น้ำแคว ต่อแล้วเราก็ไป
ไป
รีสอร์ท
รีสอร์ท
รีสอร์ทชื่อว่า ไซโยกวิว
ไซโยกวิวรีสอร์ท
รีสอร์ทโอเคเราคืนนี้เราจะไปพักอยู่ที่นั่นใช่ไหม
ใช่
โอเค ตอนนี้เราจะรังการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ทางเรียบบนยอดเขากันระหว่าง โฟกัสคุณปู่คุณย่าเตรียมตัวยังติดเครื่องยังกันอ่ะ อ้าวเข้าที่นะมันมัน ชัยโยปู่ชนะ
ชนะ
จบ <laughs> สนุกสนานบนยอดเขาหลังจากการทำบุญครับ วัดถ้ำเสือกาญจนบุรีครับผม นี่คือ นักกษัตริย์อาจก็คือชวดหนู สกัดบอกเลยชวดหนู
ชวดหนู
ฉลู ฉลูอะไร
ฉลู
ฉลูวัว
ฉลูวัว
นี่อยู่นี่ถึงนี่แล้ว ขานเสือ
หางเสือ
เถาะกระต่าย
เหาะกระต่าย
มาเลมาลงงูใหญ่
มาลายมาลงงูใหญ่
มาเสงงูเล็ก
มาใส่งูเล็ก
มาเมียม้า
มาเมียมาแพะ
มาแม่แพะ วอกลิงปู่เกิดปีวอก ละกาไก่
กระไก่
จอหมา
จอหมา
กุลช้าง เฮ้ยไม่ใช่กุลมันหมู
หมู
โอ้มั่วจริงๆเลยหนูอะ
หมูนั่นแหละ
อืม <laughs> ไม่รู้ว่าใครมั่วเลย อืม อ้าวประจำแรกแล้วเหรอไป ไป ไประวังตกนะข้างนู้นนะ อึ๊บโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้โห ตอนนี้เราอยู่บนรถกระเช้านะ กระเช้าลงเร็วไหม โห ลงเร็วไหมรถกระเช้าเนี่ย เร็วมากเลย นี่อยู่บนรถกระเช้าทาง ขึ้นเขาถ้ำเสือ
ใครมาเมืองกาญจน
สวยด้วย นี่ครับ
บุรีถ้ามีเวลาน่าเที่ยวให้ทั่ววัดป่าวัดเสือของหลวงตาบัว
ใกล้จะถึงที่หมายแล้ว
มีเสืออยู่หลายตัวล้วนแต่เสือลำบาก เสือเคยอยู่ป่าจำต้องมาอยู่วัดจะให้เป็นเสือจรจัดคงเป็นไปได้ยากเสือไม่ใช่หมาใครจะกล้านึกรักวัดเสือจึงเป็นถิ่นพักรักเสือยังไม่ตั้งใจ
โอ้ยเบรก ลงซ้าย ลงซ้ายครับวัดลง
เริ่มจากลูกเสืออายุสองเดือน สายตาเลอะเลือนเห็นแค่ไกลๆเขี้ยวหักหัวแตก และขี้ตกใจชาวบ้านมากทว่า